เอาละครับแล้วก็มาแนะนำสเปคคอมที่เน้น stream นะครับ แล้วก็เล่น FiveM ปรับเป็น Very High ได้เลยนะครับ frame rate เนี่ยโหเป็นร้อยเลยนะ Setting ครับมาดูกันปรับเป็น Full เอช ดี กราฟิก Very High นะครับ นี่ เอฟ เอส เอ เอ็กซ์ สอง ด้วย เป็นลื่นๆเลยอ่ะ เอ็กซ์ สอง ตรงนี้เลยละกันเพื่อภาพที่ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เป็นครับ ภาพสวยงามเล่นลื่นครับร้อยเฟรมเลย คนในประเทศตอนนี้ประมาณ สามร้อยสี่สิบ คน ตอนนี้ที่กาลาดส้มด้วยนะครับ มี mod เสริมต้นซากุระโคโลฟิลนะ นี่ สีชมพู เออสีชมพูนะ ดูครับ เล่นลื่นหัวแตกเลยแหละ เห็นไหมดูดิ โห smooth สุดๆเลยครับ เดี๋ยวเบิกรถสักหน่อย ไปแซดกันดีกว่า ทรงยัง bad sad ยัง boy อืม ลองขับรถเร็วๆให้ดูครับ อืม ขับออกมาไม่มองซ้ายมองขวาด้วย ดูครับ โอ้โห เล่นลื่นไหลดุจสายน้ำ smooth สุดๆ เออ drift drift เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกลางเท่าไหร่ไป ไปครับ เป็นไง บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวช่วง ท้ายๆคลิปแอดป๊อกจะลองอัดหน้าจอให้ดูนะครับ จำลอง จำลอง stream นะ ใช้ Intel Quick Sync ในการอัดหน้าจอนะครับ เราก็ปล่อยให้ ซี พี ยู ปล่อยให้การ์ดจอประมวลผลเกมได้อย่างเต็มที่เลยทำให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ drop ลงนะครับ อ่ะ ลง ล็อกไว้ เมื่อวานจอดไว้เฉยๆแม้รถหายงงเลย เฮ้ย โอ้วันนี้สาวๆไม่มาขาย ไม่มาขายพิซซ่าเหรอ เมื่อวานผมเจอตรงเนี้ย รักแท้ปะเนี่ย เนี่ยผมเจอรักแท้เท่าเนี่ย <laughs> หายไปไหนแล้วไม่รู้นะ เดี๋ยวป๊อกจะมาจีบแม่ค้าบ่อยๆอยู่ตรงนี้ไม่รู้วันนี้ไปไหนแล้ว ลืมถามเขาเลยว่ามีแฟนหรือยังไม่งั้นผมจะมาจีบนะ เป็นไง ร้อยเฟรม ลื่นๆ ไปกลับกาลาดส้มกันเหมือนเดิมดีกว่าเรา สบายครับผม สเปคนี้บอกเลยคุ้มใครยัง ไม่รู้จักการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นการ์ดจอที่คุ้มกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ผมบอกเลย เล่นเกมปรับ Very High ปรับสุดเนี่ย ได้แรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ในบางเกมนะครับ แต่ราคาเนี่ยแค่ประมาณเอาตีเป็นเรื่องกลมสัก เก้าพัน ละกัน ใบเนี่ย เก้าพัน แต่ สามศูนย์หกศูนย์ ตัว สิบสอง กิกเนี่ยหมื่นต้นๆใช่ไหมโอ้โห ก็ประหยัด โอ้เกือบ สองพัน สองถึงสามพัน ได้เลยนะครับ เป็นการ์ดจอ งบประหยัดนะครับ แต่ใครที่อยากเล่นเกมปรับ Very High ปรับ High ได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรคุ้ม แถมยังเอาไปยิง stream ได้อีกด้วยนะ อ่ะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ FiveM เล่นได้สบายอยู่แล้วครับร้อยเฟรม